สวัสดีค่ะนะคะอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างหลักของ Past Simple นะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ คือประโยคบอกเล่านะ อันเนี้ยนะคะก็คือจะมีความยากตรงต้องท่องกริยาสามช่องนะคะ ช่องที่สอง เช่น run ran run นะคะ ถ้าเราบอกว่าฉันวิ่งใน past simple ก็ต้อง I ran นะคะ โอเค อันนี้ดูตัวอย่างนะคะ I went to the market. She watched a movie นะคะกริยาปกติ regular verb นะคะ ก็จะเติม ed เช่น played กริยาไม่ปกติ irregular verb นะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนรูปไปนะคะ อย่างเช่น go เป็น went eat เป็น ate นะคะ ทีนี้เนี่ยประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็จะใช้ did นะคะ มาช่วยเป็น did not นะคะ แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะอ่าถ้าเป็น present น่ะเราก็ใช้ do กับ does แต่ว่า tense ที่สองง่ายกว่าไหมใช้แค่ did เฉยๆนะคะ I did not go to the market. She didn't watch a movie นะคะ ใช้ช่องที่หนึ่งเพราะว่าเราอะมี did เข้ามาช่วยแล้วนะคะ ประโยคคำถามนะคะ ก็จะเป็น did บวกประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ เช่น Did you go to the market นะคะ Did she watch a movie นะคะ เวลาตอบก็ yes หรือ no นะ Yes, I did นะคะ No, she does did not นะคะคำบอกเวลาใน past simple อย่างเช่น yesterday, last night อะไรที่ไม่เป็นอดีตนะคะ last week, last year, two day ago, in อ่าในปีที่มันเป็นอดีตนะคะ in nineteen ninety, when I was a child, when I was young อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกริยาสามช่องนะคะที่ใช้บ่อยสำหรับในอ่าในช่วงชั้นนี้นะคะ เราก็ต้องจำนะคะ มีเวลาว่างเนี่ยนะคะ ก็อ่าก็นำสมุดมาจดนะคะ แล้วก็ท่องทุกวันเราก็จะจำได้นะคะง่ายๆนะคะ go went gone อ่ะไป eat ate eaten see saw seen come came come นะ do did done นะคะ ท่องไปพร้อมครูก็ได้นะ get got gotten นะคะ have had had make made made take took taken give gave given write wrote written read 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 run ran run นะคะ speak spoke spoken นะคะ sing sang sung drink drank drunk begin began begun buy bought bought find found found forget forgot forgotten know knew known say said said tell told told think thought thought win won won lose lost lost stand stood stood sit sat sat นะคะ Sleep slept slept understand understood understood นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ Past Simple Tense นะคะ ยี่สิบ ข้อนะคะ เติมคำกริยาให้ถูกต้องในรูปอดีตกาลนะคะโดยใช้ช่องสองนะคะ หรือถ้าอ่านดูแล้วว่าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือเป็นประโยคคำถามก็ต้องใช้ did ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ โอเค ก็นักเรียนก็หยุดนะคะ หนึ่งถึงสิบนะคะ หยุด หยุดแล้วก็เขียนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ฟังเฉลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ I นะคะ วงเล็บ verb มาแล้วคือ go นะคะ to school yesterday คือ I went to school yesterday นะคะ อ่ะ น้องๆทำสองถึงสิบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็เปลี่ยนเป็นประโยคคำถามนะคะ อ่ะ เราก็บอกอย่างละเอียดเลยนะคะ ถ้าใช้ did not เนี่ย เราก็ต้องบวก verb ช่องที่หนึ่ง เราจะต้องจำ verb ช่องที่หนึ่ง สอง ได้นะคะ อ่ะ อย่างเช่น I watch television ก็เป็น I did not watch television นะคะ อ่ะ อืม สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการทำประโยคคำถาม did นะคะ บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมีความรู้เรื่อง verb ช่องหนึ่ง ช่องสองนะคะ อ่า บทสิบหกนะคะ You cook dinner did did you cook dinner นะคะ เรามาดูเฉลยนะคะ หนึ่ง อ่า part หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ went สอง play เติม ed นะ สาม visited สี่ ate ห้า watched หก slept เจ็ด clean แปด cried เก้า bought สิบ saw นะคะ part สองและ part สามนะคะ I did not watch television สิบสอง He did not go to the park สิบสาม She did not eat noodles สิบสี่ She did not read a book สิบห้า We did not play football นะคะ part สาม สิบหกนะคะ Did you cook dinner สิบเจ็ด Did he study English สิบแปด Did she clean the house สิบเก้า Did she dance at the party ยี่สิบ Did Tom call you นะคะ อ่า อี พี ต่อไปที่จะเราจะเรียนในคลิปหน้าก็คือหลักการนะคะ Future Simple Tense นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คู่มือเราก็สามารถสั่งลิงก์ใน description ด้านล่างนะคะ Map Market นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนแฮปปี้ในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ